ขออาทิตย์หนึ่งครับ เดี๋ยวเล่นให้เลย
อุ้ย
ไม่รอครับผมทำไมต้องรอด้วยอ่ะ คุณมีสิทธิ์เลือกเหรอ ผมให้คุณเลือกแค่สองทางเนี่ยจะจ่ายหรือจะตีถ้าไม่ตีก็จ่ายแค่นั้นเอง
เสียไม่ได้เพราะกูกำลังของเกมพวกกู number one ทั้ง all night all day กูไม่สนใจ what you say what you say
ถ้าอยากรู้เดี๋ยวผมเรียกเพิ่มเอาปะเดี๋ยวผมเล่าให้
วาย
นี่คือมีแค่สองทางเลือกใช่ไหมครับ
ใช่ครับจะจ่ายหรือจะตีแค่นั้นเอง เมื่อวานคุยไปแล้วครับไม่ต้องมาถามเราว่าเรื่องไหน
พี่แจ็คใจเย็นพี่
ไอ้เหี้ยนี่คือกูอยู่แบบอยู่ใกล้กับไอดอลกูที่สุดอะเมื่อกี้เอาปกติกูดูผ่าน YouTube ดูผ่านโก อันนี้อุ้ยเหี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 ้ย อันนี้
ได้ผมมาเล่าทุกวันก็ไม่ใช่เรื่อง
กูอยู่ถึงที่ไอ้เหี้ย
บ้างอะ
ตัวละครหมึกอะ
ถามหรอกว่าเรื่อง
อยู่ถึงที่มึงดู เหี้ย มึงว่ามันสดแค่ไหนอะ สดกว่านี้กูกูต้องเข้า ไอ ดี stream แจ็คกี้ไปเพื่อที่จะแบบ
ถ้า
พูดเองอะ
ถ้าต้องคือตอนนี้ครับจะบอกว่าถ้าเล่นน่ะก็เล่นได้ครับ แต่ว่าพอดีผมติดพวกผมติดธุระกันข้างนอกด้วยครับ ตอนนี้ยังไม่สามารถเล่นได้ทันที ก็เธอถ้าเล่นก็ผมขออาทิตย์หนึ่งครับ
มึงดูดิ
เดี๋ยวเล่นให้เลย
อุ้ย
ไม่รอครับผมทำไมต้องรอด้วยอ่ะ คุณมีสิทธิ์เลือกเหรอ ผมให้คุณเลือกแค่สองทางเนี่ยจะจ่ายหรือจะตีถ้าไม่ตีก็จ่ายแค่นั้นเองไม่ต้องมาคำพูดเยอะครับผมไม่ชอบคนคำพูดเยอะด้วย
กูอยู่โคตรใกล้แจ็คกี้อะตอนเนี้ย
ถ้าจ่ายจ่ายเท่าไหร่ครับ
พี่เกตเอาเท่าไหร่ครับพี่เกตพูดเลย
เราให้กากินางยืมของไปเท่าไหร่ครับวันนั้นอะ
อ่ะแล้วกูมาเอี่ยว
วันที่ตีกับผมครับ
บอกรายละเอียดมาครับว่าให้ให้อะไรไปบ้างพูดมา
แล้วกูแบบตอนนี้กูกู กูตัวน้อยยังไงตอนเนี้ยแก๊งกูจะแตกแหล่ไม่แตกแหล่กูจะแบบเฮ้ยแล้วเกี่ยวผมแล้วผมเกี่ยวอะไรครับเดบอนเฮดผมเกี่ยวอะไร เคลียร์ TIER มันไม่คุยกับ TIER มาคุยกับผมทำไมอ่าถ้าเป็นเมื่อก่อนก็อาจจะเป็นแบบนี้แต่ว่าตอนนี้มันตัวน้อยอ่ะมันก็ทำทำได้ทำได้แค่เนี้ย มันทำได้แค่เนี้ย
อะไรนะครับ
อะไรเนี่ยทำอะไรกันเนี่ยคุณทำอะไรกันเนี่ย
นี่ผมถามเพื่อนอยู่ครับว่ามีมีมีอะไรบ้างนะ
ก่อนไหม
อะไรครับผมพูดได้พูดเลยนี่ครับผมผมไม่ได้พูดอันนี้ข้างนอกครับ
ว่าเดี๋ยวจำไม่ได้วะ
เฮียแล้วผมเกี่ยวอะไรพี่เกต
รอบรอบไหนครับ
มันรอบ
พี่เคลียร์ TIER ผมเข้ามาเกี่ยวทำไมนี่ผมก็ดูแย่ดิผมแบบผมไม่มีของใช้เหรอพี่เกต ไม่ผมว่าพี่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 ไม่ได้ไม่ไม่พี่ไม่ต้องไม่ต้องเคลียร์กับ TIER ไหมกับผมไหม ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็อาจจะเป็นแบบนี้
มี กระสุนสามร้อยครับแล้วก็มีเงินแดงครับผม
ก็จะเป็นแบบนี้ถ้าเป็นเมื่อก่อนแต่ว่าตอนนี้มันตัวน้อยอ่ะนี่หรอปะแก๊งจะแตกแหล่ไม่แตกแหล่ก็ขออนุญาตอยู่เฉยๆก่อน
กรอบ กรอบไม่น่ามีนะครับ
ไม่ขอขอขอแค่กระสุนก็พอถ้างั้นอะ
กระสุนเท่าไหร่ครับ
ตามจำนวนเลยครับที่คุณให้ยืมมาคุณก็มีอยู่แล้วนี่
ถ้าตอนนี้ยัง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 ไม่มีไม่พอครับสามร้อยอ่ะ
งั้นถ้าผมให้เวลาคุณหา เอากี่วัน ไม่เกินอาทิตย์หนึ่งเอากี่วัน
หกวันฮาเลยอะ
เดี๋ยวคือพรุ่งนี้คือผมย้ายบ้านกันหลายคนนะเดี๋ยวผม
ไม่พูดหกวันฮาเลยอะไม่ให้อาทิตย์หนึ่งขอหกวัน
อ่าได้ได้ถ้างั้นไม่งั้นไม่เกินสี่วันนะ
ได้ครับได้ได้
โอเครู้เรื่อง
เวลาจากเวลา
ก็ไม่เกินสี่วันเนี่ยครับก็เดี๋ยวสักทุ่มหนึ่งอ่ะหลังจากสี่วันแล้วทุ่มหนึ่งอ่ะถ้าเขาไม่ให้ก็เดี๋ยวตีเลย
ได้ครับเดี๋ยวเราโทรไปหาพี่เกตก็ได้ครับไม่เกินไม่เกินนั้น
โอเคได้ครับ
คุยกันง่ายๆแค่นี้ไม่มีอะไรหรอกครับคุยแค่นั้นแหละ
ครับ
ไอ้ฮิโรชิจ่ายเรายังพี่กระสุนนะมันจะจ่ายไหมสรุป
ฮิโรชิอะไม่ไม่ได้คุยกันนี่ว่าพี่ไม่รู้นี่แค่แค่ตีเฉยๆแต่ไม่รู้ว่าจะเรียกไหมอะไม่เขาตีกันมาแล้วไง
เอาเลย เรียกมานี่เลยพี่เรียกมานี่เลย
วาย
ฮิโรชิเหรอ
ใช่พี่
วาย
จ่ายเอาให้ตีมันเรื่อยๆจนกว่ามันจะจ่ายอะพี่
ถ้าเรียกมาไปบ้านมันเลยดีกว่าไหม
ได้ครับพี่ไป
ไปเลยปะ
พี่ตาลเบิกรถหน่อยพี่ตาล
อะไรฮิโรชิ
มาถอดเกาะ
วันนี้กูใส่รองเท้ามากูถอดตบหน้าได้ไหมเนี่ยแก๊งเทียนะ
ไอ้นี่คือเฮียอะไรเนี่ย
แบนนะบักนี่พี่บัก
ไอ้บัส
พี่
บัสบัส
พี่ไหนนะ
บัสกูกูเองครับน้อง สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนเองเขาเป็นอะไรกันอะ
บัสบัสบัส
บัสร้องไห้
บัสครับบัสเข้าแก๊งแหน่ได้นะบัส
หมึกไปด้วยเปล่าหมึกมีรถไหม
เอาเอาเอา
ตอนเพราะเพราะว่าตอนพี่หมึกไม่อยู่บัสด่าพังเลยพอพี่หมึกมาเอาพี่หมึกสวัสดีครับ
อ้าว
อะไรกูเพิ่งมาเนี่ยกูเพิ่งมาตรงนี้เนี่ย
มีมีเอาเอาเอา จี ที โอ มาหยิน
ดิ้นดิ
โอเค
บัส
พี่ชาย
คิดถึงคิดถึงก็ทักทายคิดถึงน้องชายโอเคครับ
เป็นไรเนี่ยพี่ช่วงนี้เป็นไรเนี่ยเห็นมีวงในเขาบอกอะไรกัน
แก๊งก็แตกกันดิรออะไรอ่ะ
ไม่แตกยังอยู่
อ๋อโอเคยังอยู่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 ก็พูดก็พูดตามวงในที่เขาพูดไงเดี๋ยววันนี้พี่วันนี้พี่
ครับ ถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตคุยด้วยหน่อยนะครับ
ได้ครับได้ได้
โอเค
ก็นั่นแหละหลังหลัง
ให้ คุยตรงนี้ก่อน
ได้ครับหลังจากที่ไอ้นี่ไง
ผมว่าไม่แตกหรอกพี่ผมมองว่าไก่กีนังมันข้างบนเลยนะพี่หัวเลยนะ
อ่ะ อ่า หัวก็เฮียแล้วน้องตอนเนี้ยภายในอย่างอย่างแย่แล้วนะก็พี่ต้องคุยอ่ะจะคุยทุ่มครึ่งนี่แหละเดี๋ยวก็รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไง
พี่แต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 ่ขอให้พี่ยังอยู่เหมือนเดิมนะ
ได้ได้พี่ยังอยู่เหมือนเดิมอยู่ในเมืองเนี้ยเหมือนเดิม
ได้พี่แล้วแก๊งก็ต้องอยู่นะ เอ้า
เออเออก็อยู่แหละอยู่แหละอยู่แหละ
โอเคพี่ชาย
ตอนนี้ตอนนี้ TIER มันจะเอาพี่ละพี่ขอไปคุยกับเขาหน่อย
ใช่หรอ
ร้อนเลยเขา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 เรียกคุยเฉยเขาเรียกคุยเฉย
ถ้าเอาบอกนะพี่
โอเคน้องชายเจอกัน
พี่ชายพี่ชาย
คุยอะไรสัตว์ พี่กูโดดต่อยทำมึงวงแตกแล้วกูชนแหลกทำมึงงงแดกจนสะบงแหกมึงชนะกูเหยเหี้ยมันคงแปลกเจอกับพวกกูเหยสัตว์คงแดกมีแค่ไม้เลือสู้อะไรกับคมแฝกเมียมือสู้มือกูได้จับมันลงแขกทรงผมทรงแปดทรงแอคทรงแกะที่พวกมึงเคยได้ช่วยพอแกกูยังไม่ลงแขกไอสัตว์มาฟังไอสัตว์กูให้มึงสองร้อยของกูเต็มตู้ไอ้หน้าเหี้ยมของน้อยพวกกูรวยจัดอย่าสลือมาขอพอยกูไม่สนว่ามึงเป็นใครกูเล่นมึงยับตะขอร้อยให้ร้อย